แม่งตามหามาอย่างยากลำบาก มาเจอที่พัทยาแปดซอง วันนี้กูต้อง ssr ทั้งหนึ่งใบแหละ ส่งท้ายปี
กรีดแตก
ของขวัญปีใหม่ แม่งหายากชิบหาย
อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นการ์ดกันเลยจ้า และ item จะมีไหม
ลุ้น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 แม่งเอ้ย
ขอให้ได้
เมื่อกี้ลุ้นการ์ดมาลุ้นแบบนี้
หาที่กรุงเทพนะคะ มาร้อยกว่าเซเว่นไม่เจอนะจ๊ะมาที่พัทยาใบนี้คือ
นี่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  ฟีเจอร์
โอเค
และอีกใบหนึ่ง
อีกใบนึง
เกลือ <laughs> เริ่มต้นก็
หันหันมาให้ดูหน่อยจ้า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวยับเดี๋ยวยับอ่าเริ่มต้นเริ่มต้นก็เกลือแล้วครับท่านผู้ชม
โอเคครับ
ไอ้ซองที่สอง
ลุ้น
ลุ้น แม่ง
ค่อยๆค่อยๆ
แม่งมีลุ้นแค่แปดซองชีวิต เอาเว้ย
ตันนั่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 น
ออกมาก็เกลือแล้วครับ
อ้า
เฮ้ยแต่ใบนี้อยากได้ใบนี้อยากได้ใบนี้อยากได้
ยัง อยากได้อยากได้
ใบนี้เกลือไหมโอ้เกลือเหมือนเดิมครับ
สะสม โอเคของที่สามนะจ๊ะผู้เฒ่าเต่าค่ะ
จะได้ไหม
ตันนั่นนั่นนั่น ลุ้นการ์ดลุ้นการ์ด
โอ้โหเกลือเลย ไม่มีสีทองเลยท่านจอมเทพ
อะไรอ่ะ เอาแต่ก็ไม่ซ้ำปะ
ไม่ซ้ำไงนี่นี่ลุ้นใบนี้ใบนี้
หันอีกอัน ไอ้
เกลืออีกแล้ว วัยรุ่นเซ็งเลยครับซองที่สี่
ขอดูการ์ดหน่อย มาแล้วจันนั่นนั่นนั่
กูจะได้ เอสเอสอาร์ ไหมเนี่ย โอ้โหเปิดมาไม่ลุ้นเลยอันนี้อยู่นี่
น ได้รูปอะไรเอ๊ะนั่นนั่นอยากอยากอยากตึง
อ่าหนึ่งสองสาม <laughs>
หันหน้ามาหันหน้ากัน
เอ้ยอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำเว้ยแต่
ใบนี้แหละ
ใบนี้แหละ
ใบที่เท่าไหร่ละ
ใบที่ห้าแล้ว
ที่ห้านะจ้ามาลุ้นกัน
แม่งกูเกลือกี่ใบแล้วเนี่ย
หันนั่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 นอ้ายัง
เฮ้ยเฮ้ยการ์ดแข็งการ์ดแข็ง
ใกล้แข่งใกล้แข่งอ้า
เกลือจ้ะ
ซ้ำปะ
ไม่ซ้ำแต่เกลือใบนี้แหละวะ
โอเคอีกใบหนึ่ง นั่นนั่นนั่นโอเค
กูเลยลุ้น
ใบที่
ใบที่เท่าไหร่วะหกแล้วกูไม่ได้เลยเลย
หก
ชีวิตกว่าจะเจอ
เอาโชคให้พ่อด้วยล
เจอเสร็จก็ยังเกลืออูยู่เอาเว้ยอย่างน้อยได้ลุ้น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 
ก
เฮ้ย
ตันนั่นนั่นนั่น ไม่ซ้ำอ๋อ
สาม ใบนี้ล่ะ
ตันนั่นนั่นนพอมอืมซ้ำใบหนึ่งค่ะ เจ็ดนะคะเบจิต้า
สองที่เจ็ดแล้ว แม่งไม่
อวยชัยให้พ่อด้วยให้แม่ด้วย
ชีวิตนี้ไม่มีลุ้นเลยว่ะ
เราตามหาอะไรคะเนี่ย
ssr
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ต้องมาไกลถึงพัทยาเลยนะคะกรุงเทพไม่มาครับอ้าไม่ซ้ำจ้า
อ้าวมันมาอย่างนี้อีกแล้ว โอ้โห ไม่ซ้ำ
อีกใบหนึ่ง
ใบหนึ่งอยู่ไหนวะอ๋อ
นั่นนั่นนะลุ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะนา
เอ้ย
อ้า
เอาโว้ย
อ้ามาแล้วทองมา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 
ฟอยฟอยฟอยเอ้ยเอ้ยใบนี้อยากได้โว้ย
หันมาตรงๆเย่เย่เย่
เอ้ยวิบวับวิบวับ
ซองสุดท้ายแล้วจ้า
วิบวับออกไปแล้วนะ
วีบวับวีบวับ
แต่ไว้เนี่ยจะ เอส เอสอาร์หรือเปล่าเขาบอกว่าอย่าปกติยามฉามันจะมีรุ่นเอส
สุดท้ายท้ายสุดลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นสุดท้ายยังยัง
เอส อาร์ เอ้ย
จับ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 ไอ้เจ๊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 วี
เอ้ยนี่ใบธรรมดาเทนชินฮังเทนชินฮัง
โอ้ยโอ้ยเอ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำอีกใบหนึ่ง
ใบหนึ่งไอ้เชี่ยเฮ้ย
แต่นั่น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 
วิบวับไหม เกลือแม่งเอ้ยลาดิสชิบหาย
ไอ้ไม่ซ้ำหันหน้ามาสองใบ
โอ้วัยรุ่นเซ็ง
เย้เรียบร้อยจะภารกิจแปดซองครับตามหากันต่อ
สรุปเกลือครับท่านผู้ชมอ่าแต่อย่างน้อยได้ฟอยล์มาใบหนึ่งเป็นใบที่ชอบมากก็คือใบนี้ไอ้ใบที่อยากอยากได้อยู่แล้วก็ถือว่าโชคดีมากฮะ
เย้
คิดว่าคงหาซื้อไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าหมดสายการผลิตแล้ว
วิบวับวิบวับ
นะฮะมีวิบวับแป๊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 บด้วยนะแต่ไม่ได้ เอส เอส อาร์ วัยรุ่นเซ็งจริงๆ
มาซื้อถึงไหนคะ
พัทยาครับ
ขอพระตำหนักด้วยนะ
จะบ้าตายกรุงเทพหาซื้อไม่ได้สอง
เย
หมด หมด้สายการผลิตโอเค
ตามหากันต่อไปจ้า
จ้า
ขอให้ได้ใบอะไรนะ
ขอให้ได้ขอให้โดน เอส เอส อาร์
เอส เอ็นอาร์
ไม่ได้แหละตอนนี้ใบสี่ห้าหมื่นแล้วโอเค
โอเคบ๊ายบายจากการรีวิวจ้า
สวัสดีจ้า